คุณเคยคิดไหมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทหารเก่าคนหนึ่งทำสิ่งที่หลายคนอาจไม่คิดจะทำ เขารับเด็กกำพร้า3 คนเข้ามาเลี้ยงดูเป็นการกระทำที่เต็มไปด้วยความเมตตาแต่จะต้องแลกกับอะไร 18 ปีผ่านไปชีวิตของเขากลับพลิกผันไปในทางที่ไม่มีใครคาดคิด การตัดสินใจของเขาในวันนั้น ได้พิสูจน์ว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้มาจากศัตรูในสนามรบแต่มาจากคนที่คุณรักที่สุด เรื่องราวนี้จะอยู่ในใจคุณไปอีกนานหลังจากมันจบลงเรื่องราวของความเข้มแข็ง การเสียสละ และการหักมุมที่ไม่คาดคิดเมื่อมองจากภายนอก มันดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ความจริงกลับซับซ้อนมากกว่านั้น ชีวิตที่เริ่มต้นจากการดูแลเด็กๆอย่างไม่มีเงื่อนไขเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิด หากคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับใครสักคนแต่กลับพบว่าความจริงกลับต่างออกไปจากที่คิดไว้ล่ะ นี่คือเรื่องราวของการเดินทางของอดีตทหารที่ทำให้คุณตั้งคำถามเกี่ยวกับความไว้วางใจ ความมาภักดีและการเสียสละมาติดตามเราต่อไปเพื่อรู้จักการพลิกผัน ที่ไม่คาดคิดจากชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตเปลี่ยนไปจากการเลี้ยงดูเด็ก3 คน และเมื่อคุณคิดว่าคุณรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว คุณจะต้องอ้าปากค้างกับการหักมุมที่ตามมา เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ 18 ปีก่อนเมื่อทหารเก่าคนหนึ่งพบเด็ก3 คนที่กำพร้าพ่อแม่จากอุบัติเหตุ และไม่มีใครมาช่วยดูแลเขาตัดสินใจที่จะรับพวกเขามาเลี้ยงดูอย่างเต็มใจแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่เขาก็เชื่อว่าทุกคนควรมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขามีอดีตที่เต็มไปด้วยความทุกข์และประสบการณ์ที่บอบช้ำจากสงคราม แต่เขาก็ไม่ลังเลที่จะเปิดใจและยินดีรับเด็กๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหม่ ในช่วงแรกของการเลี้ยงดูเด็กทั้ง3ได้รับการดูแลอย่างดีทหารเก่าคนนี้มุ่งมั่น ที่จะให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น และไม่ขาดแคลนแม้ว่าจะมีความยากลำบากมากมายในชีวิตของเขาเองทั้งในด้านการเงิน และอารมณ์แต่เขาก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้พวกเขามีอนาคตที่สดใส เมื่อเวลาผ่านไปครอบครัวที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบกลับเริ่มมีปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ทุกๆ ปีที่ผ่านไปเด็กๆ เริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ทำให้ทหารเก่าคนนี้เริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่ปกติเขาเริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆ จากเด็กคนหนึ่งที่เริ่มแสดงออกถึงความผิดปกติที่ไม่สามารถอธิบายได้ พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีแต่ค่อยๆสะสม จนเกิดเป็นปัญหาที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ในขณะเดียวกันทหารเก่าก็เริ่มสงสัยว่าอาจมีบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตของเด็กๆ อาจมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในอดีตของเด็กๆ ที่เขายังไม่เคยรู้ถึงเขาเริ่มถามตัวเองว่าการตัดสินใจของเขาในการรับเด็กๆ มาดูแลนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ บางทีความลับที่ซ่อนอยู่จะทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงที่น่าตกใจ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีปัญหาที่ทหารเก่าคนนี้เผชิญเริ่มเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เคยดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบเริ่มมีความตึงเครียดเด็กๆที่เขาเคยเลี้ยงดูเหมือนจะไม่ใช่เด็กที่เขารู้จักอีกต่อไปทุกสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กลับเริ่มสะท้อนกลับในรูปแบบที่เขาไม่คาดคิด พฤติกรรมของหนึ่งในเด็กเริ่มมีความผิดปกติที่ยากจะอธิบาย เด็กคนหนึ่งเริ่มแสดงออกถึงความรุนแรงที่มากขึ้น ทั้งในแง่ของคำพูดและพฤติกรรมที่ทำร้ายผู้อื่น ทั้งที่ในตอนแรกเด็กคนนี้ดูเหมือนจะเป็นเด็กที่ใจดีและขยันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่สามารถควบคุมได้การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ทหารเก่าคนนี้เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือไม่ ในขณะที่ปัญหานี้ยังไม่สามารถแก้ไขได้ทหารเก่า ก็เริ่มสังเกต เห็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งชี้ถึงการปกปิดความลับบางอย่างในอดีตของเด็กๆสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นแค่ปัญหาภายในครอบครัวกลับกลายเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนมากขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลี้ยงดูเด็กๆแต่เกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ลึกกว่านั้นสิ่งที่ทหารเก่าคิดว่าเขารู้ทั้งหมดกลับกลายเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของเรื่องราวที่ยังไม่ได้เปิดเผย ความขัดแย้งภายในครอบครัวเริ่มสะสมมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเด็กๆที่เขาเคยดูแลกลายเป็นเหมือนกับการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกๆวันมันกลายเป็นความท้าทายที่ยากจะทนทานไปได้ทุกคนในครอบครัวเริ่มห่างเหินกันมากขึ้นและความสงสัยก็เพิ่มมากขึ้นในใจของทหารเก่าคนนี้ ความตึงเครียดในครอบครัวเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นและทุกอย่างดูเหมือน จะดำเนินไปอย่างไม่สามารถควบคุมได้ทหารเก่าคนนี้รู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวันทั้งจากภายในครอบครัวและจากตัวเขาเองเขารู้ว่าเวลาไม่คอยใครและในทุกๆวันที่ผ่านไปความรู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียการควบคุมก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเขาต้องการคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้และสิ่งที่เด็กๆกำลังเผชิญแต่มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจและไม่สามารถไขข้อสงสัยได้ ในขณะที่เขาพยายามหาทางแก้ไขสถานการณ์และรักษาความสัมพันธ์ที่แตกสลายเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาอาจไม่สามารถยึดมั่นในคำสัญญาที่เคยให้กับเด็กๆได้อีกต่อไป ความหวังที่เคยมีในการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเริ่มเลือนหายไปทุกๆวันกลายเป็นการต่อสู้กับความจริงที่ยากจะยอมรับ เวลาผ่านไปไม่นานข้อสงสัยและความลับที่เด็กๆพยายามซ่อนไว้เริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้น ข้อมูลจากภายนอกเริ่มเข้าสู่ทหารเก่าและเริ่มทำให้เขาเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของเด็กๆความลับที่ไม่เคยเปิดเผยอาจเป็นคำตอบที่เขากำลังตามหามานานแต่การที่เขาจะเปิดเผยความจริงเหล่านั้นได้หรือไม่นั้นกลับเป็นคำถามที่ยากจะตอบ สถานการณ์เริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกของการไม่สามารถหาคำตอบได้ทำให้ทหารเก่าคนนี้รู้สึกถึงแรงกดดันอย่างหนักเขารู้ว่าการตัดสินใจในตอนนี้อาจกำหนดทิศทางของอนาคตทั้งหมดและเขาต้องการคำตอบให้เร็วที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป เมื่อความสงสัยในใจของทหารเก่าคนนี้ทวีขึ้นเขาตัดสินใจที่จะเริ่มการสืบสวนด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพาหน่วยงานภายนอกหรือผู้เชี่ยวชาญใดๆสิ่งที่เขาต้องการคือคำตอบและความเข้าใจเกี่ยวกับความลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวของเขาเขาเริ่มสอบถามเด็กๆทีละคนโดยพยายามสังเกตพฤติกรรมและสิ่งที่พวกเขาพูดออกมาแม้ว่าจะพยายามซ่อนความจริงอยู่ก็ตาม ในระหว่างที่เขาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักในช่วงที่เขาเป็นทหารเพื่อนคนนี้อาจมีข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของเด็กๆซึ่งทหารเก่าคนนี้ไม่เคยรู้มาก่อนข้อมูลเหล่านี้เริ่มทำให้เขาเริ่มเห็นภาพรวมของเหตุการณ์มากขึ้นแม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่การสืบสวนของเขาก็เริ่มเปิดเผยปริศนาบางประการที่เขายังไม่เคยคิดถึง ระหว่างการสืบสวนทหารเก่าคนนี้ยังได้พบกับพยานบางคนในอดีตของเด็กๆที่เคยรู้จักกับครอบครัวของพวกเขาและบางครั้งก็ได้รับข้อมูลจากคนในหมู่บ้านที่เคยรู้จักกับครอบครัวนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาข้อมูลที่ได้มานั้นบางครั้งก็น่าสงสัยและทำให้เขารู้สึกไม่แน่ใจว่าเขาควรเชื่อใครได้บ้าง การสืบสวนดำเนินไปอย่างช้าๆทหารเก่าคนนี้ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาคำตอบจากเด็กๆและพยานต่างๆแต่เขายังคงมุ่งมั่นในภารกิจที่จะทำให้ครอบครัวนี้กลับมามีความสุขและมีความเข้าใจกันเหมือนเดิม ความซับซ้อนของเหตุการณ์เริ่มเปิดเผยขึ้นทีละน้อยแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะจบลงอย่างไร ระหว่างการสืบสวนทหารเก่าคนนี้เริ่มพบกับหลักฐานที่สำคัญหลายชิ้นซึ่งค่อยๆเปิดเผยข้อมูลที่ไม่เคยรู้มาก่อนหลักฐานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยยืนยันความสงสัยของเขาแต่ยังทำให้เรื่องราวที่เขาคิดว่าเข้าใจหมดแล้วกลับเต็มไปด้วยคำถามใหม่ๆจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยหลักฐานคือตอนที่ทหารเก่าคนนี้ค้นพบเอกสารบางอย่างในห้องเก็บของที่เขาคิดว่าเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้ว มันคือบันทึกเก่าของเด็กคนหนึ่งที่มีเรื่องราวที่ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อนบันทึกนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเด็กๆและสิ่งที่พวกเขาเผชิญมาก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านของทหารเก่ามันเปิดเผยความลับที่เคยถูกปกปิดไว้และบางสิ่งที่เด็กๆพยายามเก็บงำมานาน ต่อมาทหารเก่าคนนี้ก็พบว่าในอดีตมีคนแปลกหน้าบางคนที่เคยติดต่อกับเด็กๆเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เยี่ยมเยียนทั่วไปแต่เป็นบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตของเด็กๆอย่างลึกซึ้งเมื่อเขาตามรอยไปยังแหล่งข้อมูลเหล่านี้เขาก็เริ่มได้ยินเรื่องราวใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ สิ่งที่ทหารเก่าคนนี้ไม่คาดคิดก็คือว่ามีบางคนที่พยายามบิดเบือนข้อมูลและหลอกลวงเขาให้เชื่อในสิ่งที่ไม่จริงเมื่อหลักฐานจากพยานบางคนเริ่มขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเชื่อความสับสนและความสงสัยก็ทวีขึ้นทุกๆหลักฐานใหม่ที่เขาพบทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังถูกดึงเข้าไปในกับดักที่ยากจะหลีกหนี การหาหลักฐานชิ้นใหม่ๆทำให้ทหารเก่าคนนี้เริ่มเห็นภาพของอดีตของเด็กๆที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนมันไม่ได้ทำให้คำถามลดลงกลับกันมันยิ่งทำให้คำถามใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายและเขาก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับข้อมูลทั้งหมดที่เขามี เมื่อทหารเก่าคนนี้เริ่มเข้าไปลึกในกระบวนการสืบสวนเขาก็ได้พบกับมุมมองที่แตกต่างจากบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่ละคนมีความคิดเห็นและทฤษฎีที่ไม่เหมือนกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งจากเด็กๆที่เขาเลี้ยงดูจนถึงคนในชุมชนและแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญบางคนที่เขาติดต่อเพื่อขอคำแนะนำทุกคำพูดและทฤษฎีต่างๆที่ได้ยินทำให้สถานการณ์นี้ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น หนึ่งในมุมมองที่ทหารเก่าคนนี้ได้ยินมาคือจากเพื่อนเก่าที่เขาติดต่อมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นทหารเพื่อนคนนี้ให้ความเห็นว่าอาจมีบางสิ่งในอดีตของเด็กๆที่ยังไม่ถูกเปิดเผยซึ่งอาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาเพื่อนคนนี้ยืนยันว่าเด็กๆอาจไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างที่คิดแต่เป็นผลจากประสบการณ์เลวร้ายที่พวกเขาเคยเจอมาก่อน ในขณะที่ทหารเก่าเริ่มเก็บข้อมูลจากหลายๆ คนเขาก็ได้ยินความคิดเห็น จากพยานในชุมชนที่บอกเล่าถึงพฤติกรรมแปลกๆของเด็กๆ ในช่วงแรกที่พวกเขาเข้ามาอยู่ในบ้านบางคนเชื่อว่าเด็กๆ อาจเคยผ่านเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนไปจึงทำให้ทหารเก่าคนนี้เริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอาจมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีต ในขณะเดียวกันเขายังได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่เคยทำงานกับครอบครัวที่มีปัญหาคล้ายคลึงกันหลายๆ คนบอกว่าเด็กๆ อาจแสดงออกถึงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเพราะได้รับผลกระทบจากการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมในช่วงแรกหรืออาจเป็นผลจากความบอบช้ำทางจิตใจที่พวกเขาต้องเผชิญในอดีต ทั้งหมดนี้ทำให้ทหารเก่าคนนี้เริ่มรู้สึกถึงความสับสน และความขัดแย้งในใจเมื่อแต่ละมุมมองนำไปสู่ทฤษฎีที่แตกต่างกันทำให้เขายิ่งรู้สึกว่าไม่มีทางที่จะหาคำตอบที่แน่ชัดได้ในตอนนี้ทหารเก่าคนนี้ต้องเลือกว่าจะเชื่อในคำกล่าวใด และในที่สุดเขาจะต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง การสืบสวนของทหารเก่าคนนี้เริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางเมื่อเขาเริ่มพบกับการหักมุม ที่ทำให้ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเข้าใจกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมการหักมุมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากข้อมูลใหม่ๆ ที่ได้รับเท่านั้นแต่ยังมาจากการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวของเขาเอง ซึ่งทำให้เขาต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อ หนึ่งในหักมุมที่สำคัญเกิดขึ้นเมื่อทหารเก่าคนนี้พบหลักฐาน ที่แสดงให้เห็นว่าเด็กๆ อาจไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ที่เขาคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกหลักฐานที่เขาค้นพบในห้องของเด็กๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเป็นเพียงแค่ของเล่นหรือสิ่งของไม่สำคัญกลับกลายเป็นข้อมูลที่สะท้อนถึงสิ่งที่เด็กๆกำลังซ่อนอยู่จากนั้น เขาก็เริ่มคิดว่าเด็กๆ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้มากกว่าที่เขาคิดไว้ อีกจุดที่ทำให้เขาสับสนมากขึ้น คือการพบหลักฐาน จากพยานคนหนึ่งที่ดูเหมือน จะไม่ได้เชื่อมโยงกับการสืบสวนเท่าไหร่นัก แต่เมื่อทหารเก่าคนนี้ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนข้อมูลที่ได้จากพยานคนนั้นกลับทำให้เขาคิดใหม่ เกี่ยวกับบางเหตุการณ์ในอดีตที่เขาไม่เคยคาดคิดเลย สิ่งที่เคยเป็นเพียงแค่ความคิดริเริ่มในการสืบสวนกลับกลายเป็นสิ่งที่สำคัญ และเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ทหารเก่าคนนี้เริ่มตั้งคำถามกับทฤษฎีที่เขาคิดว่าแน่นอนแล้ว การสืบสวนที่เขาเชื่อว่าใกล้จะถึงบทสรุปกลับพบว่ามันเต็มไปด้วยการบิดเบือน และการซ่อนเร้นที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ความจริงที่เขาคิดว่าใกล้จะพบกลับเป็นแค่เงาของความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิด ทุกๆ หลักฐานใหม่ ที่เขาค้นพบทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากจะยอมรับ และยังมีคำถามอีกมากมาย ที่ยังไม่มีคำตอบ ทหารเก่าคนนี้เริ่มรู้สึกถึงความสับสนมากขึ้น เรื่อยๆทุกครั้งที่เขาค้นพบหลักฐานใหม่ๆ ทุกๆ สิ่งที่เขาคิดว่าจะช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องราวกลับทำให้เขามีคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมข้อสงสัยใหม่ๆ เกิดขึ้นในหัวของเขาทำให้เขาต้องทบทวนสิ่งที่เขารู้และสิ่งที่เขาคิดว่ารู้มันเหมือนกับว่าในทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้าเขาก็ต้องหันกลับมามองเพื่อ พิจารณาว่าเขากำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่ เมื่อเขาเริ่มเข้าใจว่ามีคนบางคนที่พยายามที่จะบิดเบือนข้อมูลและซ่อนความจริงสิ่งที่เขาคิดว่าเข้าใจในตอนแรกกลับกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่ามากเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการปกปิดและเขาก็เริ่มสงสัยว่าใครในครอบครัวนี้ที่เขาควรจะเชื่อและใครที่อาจมีส่วนร่วมในการปิดบังความจริง ทหารเก่าคนนี้ยังคงเจอหลักฐานที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเคยรู้หลักฐานบางชิ้นก็เป็นการยืนยันความคิดของเขาแต่บางชิ้นกลับทำให้เขาสงสัยมากขึ้นทุกทีความลึกลับของเรื่องราวเริ่มลึกซึ้งขึ้นทุกๆคำตอบที่เขาคิดว่าได้มากลับกลายเป็นคำถามใหม่ที่ทำให้เขาเดินไปในทางที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน การดำเนินการสืบสวนของทหารเก่าคนนี้เริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลที่เขาคิดว่าไม่สำคัญกลับกลายเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุด ในการไขปริศนาแต่ถึงแม้ว่าหลักฐานใหม่ๆจะช่วยให้เขามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ความสงสัยที่ยังคงเกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าความจริงทั้งหมดอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาคิดว่าจะเป็นเขาเริ่มตั้งคำถามว่าทั้งหมดที่เขาค้นพบจะพาเขาไปสู่คำตอบสุดท้ายหรือจะเป็นแค่การเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในระหว่างการสืบสวนทหารเก่าคนนี้เริ่มพบกับทฤษฎีหลายประการที่ชี้ไปในทิศทางที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลักฐานที่เขาค้นพบทำให้เขาเห็นว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่สิ่งที่มันดูเหมือนในตอนแรก ทฤษฎีแรกที่เขาได้รับคือการที่เด็กๆอาจมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้เพราะในบางครั้งพฤติกรรมของพวกเขาดูเหมือนจะไม่ปกติและมีหลายคนในชุมชนที่เชื่อว่าเด็กๆอาจรู้บางสิ่งที่พวกเขาพยายามปกปิด บางคนเชื่อว่าเด็กๆอาจได้รับผลกระทบจากความเครียดหรือปัญหาครอบครัวที่ทำให้พวกเขาเริ่มแสดงพฤติการมแปลกประหลาดซึ่งบางครั้งอาจทำให้พวกเขามีส่วนร่วมในการปกปิดความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนคิดว่าเด็กๆอาจไม่สามารถบอกเล่าความจริงได้เพราะกลัวว่าจะถูกลงโทษหรือทิ้งให้อยู่ในสภาพเดิม อีกทฤษฎีที่เกิดขึ้นคือการที่ทหารเก่าคนนี้เองอาจถูกหลอกลวงโดยคนในครอบครัวของเขาเองหลักฐานบางชิ้นที่เขาค้นพบทำให้เขาคิดว่าอาจมีใครบางคนในครอบครัวที่พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงและอาจมีการปกปิดบางสิ่งเพื่อป้องกันตัวเองหรืออาจเป็นการที่พวกเขาพยายามป้องกันไม่ให้ทหารเก่าคนนี้ค้นพบความจริงที่ไม่อยากให้เปิดเผย นอกจากนี้ทฤษฎีอีกประการที่ได้รับความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญคือการที่มีคนภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ตัวอย่างเช่นอาจมีบุคคลที่มีแรงจูงใจบางอย่างในการทำลายครอบครัวนี้หรืออาจมีการฆ่าหรือทำร้ายที่มีแรงจูงใจทางการเงินหรือการแก้แค้นอยู่เบื้องหลัง ในขณะที่ทหารเก่าคนนี้พยายามทำความเข้าใจว่าแต่ละทฤษฎีมีความหมายอย่างไรเขาก็พบว่าแต่ละทฤษฎีมีข้อสงสัยและคำถามของตัวเองที่ต้องการคำตอบเขาต้องพิจารณาทุกความเป็นไปได้อย่างรอบคอบซึ่งทำให้การสืบสวนของเขายิ่งเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ทหารเก่าคนนี้เริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เขาได้รวบรวมหลักฐานและทฤษฎีต่างๆอย่างต่อเนื่องความตึงเครียดในการสืบสวนเริ่มเพิ่มขึ้นเมื่อทุกๆสิ่งเริ่มเข้ามาใกล้ความเป็นจริงและบทสรุปสุดท้ายเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้การสืบสวนที่ใช้เวลานานหลายเดือนเริ่มมีผลและทำให้เขาค้นพบข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่จะพาเขาไปสู่คำตอบสุดท้าย หลังจากที่เขาค้นพบหลักฐานสำคัญจากการสัมภาษณ์ผู้คนในชุมชน และการตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องเขาก็เริ่มเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด ในมุมที่แตกต่างไปจากเดิมทุกชิ้นส่วนของปริศนาเริ่มเข้ามาเชื่อมโยงกันอย่างไม่คาดคิด และทำให้เขามีภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแม้ว่าหลักฐานที่เขาค้นพบจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เกิดความตกใจ และความสับสนแต่ก็ทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการเลี้ยงดูหรือปัญหาครอบครัวธรรมดา การตรวจสอบซ้ำๆและการทบทวนข้อมูลต่างๆ ทำให้เขาสามารถจับตัวบุคคล ที่อาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างแน่ชัดทหารเก่าคนนี้เริ่มรู้สึกว่า เขากำลังเข้าใกล้คำตอบสุดท้ายอย่างไม่เคยมาก่อนทุกๆการสืบสวนที่เขาทำได้ผลสำเร็จทำให้เขามีความหวังว่าคำตอบที่เขาค้นหาจะอยู่ที่ปลายทางของการสืบสวนนี้แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะพบคำตอบที่เขาคาดหวังหรือไม่เพราะการสืบสวนยังมีความไม่แน่นอนที่เขาต้องพิจารณา ในช่วงนี้ความรู้สึกของทหารเก่าคนนี้เต็มไปด้วยความกดดันความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทุกการตัดสินใจที่เขาทำส่งผลต่อผลลัพธ์ของการสืบสวนเขาจึงต้องระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะไปถึงคำตอบที่แท้จริงซึ่งเขาหวังว่าจะสามารถนำมาซึ่งความยุติธรรมและการแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในที่สุดทหารเก่าคนนี้ก็สามารถเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดการสืบสวน ที่ใช้เวลานานหลายเดือนเริ่มมีผลลัพธ์เมื่อทหารเก่าคนนี้สามารถเชื่อมโยงหลักฐานทั้งหมดและทำให้เขาได้พบกับคำตอบที่ทุกคนรอคอย ความจริงที่เขาค้นพบอาจไม่ได้เป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบหรือสวยงามเหมือนที่ทุกคนคาดหวังแต่ก็ทำให้เขาเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ฮ่าฮ่า การสืบสวนเริ่มมาถึงจุดที่ทหารเก่าคนนี้ต้องเปิดเผยความจริงที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยการหลอกลวงเขาค้นพบว่าเด็กๆในครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บริสุทธิ์ที่เขาคิดเท่านั้นแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดการพิจารณาหลักฐานจากทุกแง่มุมทำให้ทหารเก่าคนนี้เห็นว่าความจริงที่เขาค้นพบเกี่ยวกับครอบครัวนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความผิดพลาดที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดของเขาเอง ในที่สุดเขาก็ได้พบตัวการหลักของเรื่องราวนี้ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนในครอบครัวของเขาเองโดยการสืบสวนและการวิเคราะห์ทุกขั้นตอนทำให้ทหารเก่าคนนี้สามารถเชื่อมโยงพยานหลักฐานและบอกเล่าความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่แต่ถึงแม้ว่าความจริงจะถูกเปิดเผยความรู้สึกของเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจการเปิดเผยความจริงไม่ได้ทำให้ทหารเก่าคนนี้รู้สึกดีขึ้นแต่กลับยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียและความเจ็บปวดที่ไม่อาจหายไปได้ แม้ว่าความยุติธรรมจะถูกนำมาใช้แต่ทหารเก่าคนนี้ก็ต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่เป็นความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนข้อสงสัยที่เคยมีอยู่ก็เริ่มได้รับคำตอบแต่ทว่าความผิดพลาดในอดีตยังคงตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เมื่อการสืบสวนจบลงความจริงถูกเปิดเผยและเหตุการณ์ทั้งหมดก็เข้าสู่บทสรุปแต่ทหารเก่าคนนี้กลับรู้สึกว่าเขายังคงถูกทิ้งไว้กับคำถามที่ไม่มีคำตอบเขาถูกถามว่าความยุติธรรมจะสามารถลบรอยแผลจากจิตใจของผู้คนได้หรือไม่การค้นพบความจริงทำให้เขาตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่เพียงแค่กับเขาเองแต่กับครอบครัวและชุมชนโดยรอบด้วย ทุกๆการตัดสินใจที่เขาทำก่อนหน้านี้ดูเหมือน จะเป็นการพลาดพลั้งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้บางครั้งทหารเก่าคนนี้ก็สงสัยว่า หากเขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยความจริงเขาจะมีชีวิตที่สงบสุขกว่านี้หรือไม่ ความจริงที่เขาค้นพบทำให้เขารู้ว่าไม่มีทางที่เขาจะหลบหนีจากความจริงที่มันซับซ้อนและเจ็บปวดไปมากกว่านี้ได้ ในขณะที่เขามองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ทั้งหมด เขาตระหนักว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การหาคำตอบหรือการเอาคืนแต่คือการยอมรับ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันการเปิดเผยความจริงไม่เคยง่าย และมันไม่ได้นำความสุข หรือความสบายใจกลับมาด้วยทหารเก่าคนนี้รู้ว่า เขาจะต้องเผชิญกับบาดแผลที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกันการเปิดเผยความจริงก็ได้ทำให้เขามองเห็นถึงความสำคัญขององค์การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการเติบโตจากการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดแม้ว่า เขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่เขาก็สามารถใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าการเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาด และผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของเขาคือสิ่งที่ทหารเก่า คนนี้ได้รับจากการค้นพบความจริงที่เขาค้นหามาตลอดหลายเดือน ในที่สุดทุกคำถามที่เขามีจะยังคงอยู่ในใจ เขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยการยอมรับความจริงในแบบของตัวเองแม้ว่า เขาจะยังคงสงสัย ในหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ความจริงที่เขาค้นพบก็ได้สร้างความเข้าใจใหม่ ให้กับเขาและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความลึกซึ้งของธรรมชาติของมนุษย์ที่มักจะซับซ้อนและยากจะเข้าใจในบางครั้ง